อันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นวิธีการ จำเขา เอิ้นขวัญเขามาตุ่มเหล้าตุ่มแค ก็สิมี อันนั้นหมากพลู มีเงินมีคำมีห่วงเขาห่วงน้ำมีกล้วยอ้อยซอยปี ใบคูณใบย่อใบเงินใบคำ ผ้าผาผ้าแพร สินพื้นแพรว่าเพิ่นว่าคนสมัยแต่เก่า ปกติสมัยแต่เก่าเฮาแต่กี้เฮ็ดดีกว่านี้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ดอกตัวนี้มันกะ ง่ายๆเนาะเพราะว่ามันสมัยนี้สมัยรถเกี่ยวพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นยอดอ้อย ยอดกล้วยยอดอ้อย นี่ มาแต่งมาแป้งให้เพิ่นให้แม่โคศก เพิ่นมาตุ่มเหล้าตุ่มแคมาหมันมาแกน มีหมากมียาให้เพิ่นได้เคี่ยวได้สูบคนแต่เก่าเพิ่นพาเฮ็ดแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีผ้าขาวผ้าน้ำ ให้มันอ้วนมันเต็มอุดมสมบูรณ์ ปีต่อๆมา อันนี้ก็เป็นความเชื่อต่อกันมาเนาะค่ะพี่น้องก็พากันเฮ็ด ไว้จังซี่ ให้เพิ่น ก็สิมีเกี่ยวมีข่า ซุมื้อก็เกี่ยวข่าก็บ่ยั่งพี่น้อง ข้าว ส่ำนี้ละข้าวนี่สิมมปีส่ำบ่บุญ เหลืออยู่เก้าถุงสิบถุงนี่ล่ะ นี่ก็สิเป็น จุดธูปเทียน อันเอิ้นเพิ่นมาตุ่มเหล้าตุ่มแคอันนั้นก็สิเป็นน้ำจันทน์ น้ำจันทน์ให้เพิ่นมาสันมาเสวยเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิได้คำได้คูณ มื้อเช้าก็ไปเลี้ยงปูแหงย่าแหกแล้ว อยู่หน้าเนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ้นเลี้ยงหน้า ตัวนี้ก็คือมา เอิ้นขวัญมาตุ่มเหล้าตุ่มแคเพิ่นว่า นี่ละเหล้า <laughs> ข้าวหอมมะลิ แต่ว่ากะ เอาไปขาย หมด เหลือบ่กี่ถุง มันเฮ็ดตามประเพณีตามอันนี้เพิ่นพาเฮ็ดพาทำล่ะพี่น้องจักว่าสิดีบ่ดีอันนี้ก็บ่ฮู้ เพราะว่าเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อ อันแต่กี้มีเหล้าเดี๋ยวนี้เอาเข้าไว้ในเรือน เอาเข้าไว้ในเรือนพี่น้อง แต่กี้แต่กี้มันเอาเข้าไว้ในเหล้าเดี๋ยวนี้เอาเข้าไว้ในเรือนขอบคุณต่อการรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือประเพณีทางภาคอีสานเฮา เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะปกติก็เฮ็ดดีกว่านี้แต่งผ้าขวัญนี่ก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้พี่น้อง บ่ได้ใส่แบบนี้เด้แต่งขึ้นบางอย่างดี คล้ายๆผ้าขวัญเพิ่นได้แต่งสิ้นพื้นแพรว่าอิหยังให้เพิ่น เรียบร้อยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่มารับชมจนจบคลิปเนาะค่ะพี่น้อง